บทที่ห้า มหา มหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกัปปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิจิงปัจจะมะเตหิภิกขุสเตหิส เพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัทโนโหจะตุนนังสุทาวสกายิกานังเทวนังเอตะ ทะโห อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาธาตุ หิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสายะภิกขุสังฆันภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาตนุปสังกะเมยามะปุสิงกมิตวาภควโตสันติเกปัญจกะ คาถาภาเสยยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินะมังพระวาปุริโสส มิชิตังวาพาหังปส ปสาเลยยะปสังมิตาวาพหังสมิเชยยะเอวะเมวะอุทาวเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมะคตาอคะตัมหะอิมังธมะสมยังคจิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขปะ อัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตลาภิกขโวสมาทหัสสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตะนิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอิทขีลังโอหัจจะ มะเนชาเตจะลัตติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอาปายะภูมิงปาหายะยะมนุสสังเฮหังเทวกายังปริ ภูเลสันตีติอัตโขภคว ภิกขุอามันเตหิเมภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหนติต ถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อาตีตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง อตะระหิเยปิ เต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เอ เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระ มาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภาวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนะ ถะสาธุกังนะ มะนะสิ กะโรถะภาสิสามิติ เอวัมภาเตติโขเต ภิกขู ภะคะวะโต ปัญจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สีโลกะมนุสสะกัสสมิ ยัตถะภุมมาตสัสสุตา เยสิตาคิริขะพะลังปะหิตันตา สมาหิตาปูถูสีหาวะสันลีนาโลมะหัง สาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาภสุทธาวิปัสสัน นะมะนาวิลาภิญโญปัญจสะเตยันตยัตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสะสารนังเตสัมปตุลาหุญาณังอมนุสสานะทัสนัง อัปเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอาถะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิทิราหิอานุปุพโสสัตตละหัสสายะ วะยักขาภุมมากัปปิยะวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสตากิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลันสะนิเวสนัง ปิโยนังสตะสหัสสังยักขานังป ยิลุปัสสติกุมพิโลราชคหิโกโสปคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาอันทัพพนังอธิปติสมหาราชายาสิปุตตาปิตัสสะภะโวอิทะนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิทิมันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมภา กุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังรัตตรัตโถทักขิเน นะวิรุณหโก ปัญชิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตลัลละมนาอะ อัฏฐังสุวาเนกาปิละวัฏเวเตสังมายวิโนทาสาอาภูวจะนิกาสทามายากุ กุเรนทูเวเรนทูวิลูจะวิลูโตสห จันทโนกามเสฏโถจะกินทุมันทุนิมันทุจะปานโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตา ลิจิตตเสโนจะคันทโป นะโมราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะอินทลูสุริยวัช ชสาเอเตปัญจปัญเยจะราชาโนคัพ คันทัพพาสหรา ชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาคาถูนาภสานาคาเวสราสหตัญชกากัมพรัสสตลาอาคูปยาคาสหยาติวิ ยามุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอวัมโนมหานาโคโสปคาสามิติงวนัง เยนาเคนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะขิวิ สุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสมานังอภะยันตาทนาคราชานะมาสิสุปันนโตเหมะ กาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐายันตานาคาสุวรรณาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวะ ชิละหัตเถนะสมุทธังอสุรสิตา ภาตโลวาสะ วัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหา พิมสมาอาสุราธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมูติสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนะมะกาสัตในหิตวาภาลิงเสนังราหุพัทนะ ทะมุงปะขะมุง สมโยธานิพันทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทโวปฐวีจะเตชาวายโย ตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตกาลุนากายิกาเทอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุ เวยมา จะทัสสูปนินาเทวาจันทคมาคูปุระคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระคิตา นักขันตาติปุริคิตวาอาคูมันทะพละหกาวาสูนังวโสเสโถสโกปะคะปุรินัทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพปนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาขูสหภูเทวาชละมัคขิ สิขาลิจาอธิหกา จะโลชาจะอุมมาปุพานิพาสโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสูเสยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวา เนสิโนเทเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสม สมนามหาสมนามนุสสามนุสตมาคิคาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูสหรัตโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพมนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรังสุกังกะลุมหาอรุณาอาคูเวสาอาสาสหโอทาตะไขยหาปาโมโขอาคูเทวาวิจักนา สทามันตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโนฐานะยังอา อาคาปชุนโนโยทิสาอภิ วัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยะมุตุสิตายามากัตถกายาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะโอส วา นิมมานะระติโน อาคู อาถาคู ปะระนิมมิตา เทเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นะนะตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง สันเทเต เทวะนิกายา สัพเพ นะนะตะวันนิโน นา มัต นะวะเยนะ อาคัจฉุง เยจัญเย สนิสาสหปวุฏฐชาติมัคคิลัง โอทะตินะมะสาวัง ทักเขโมคะ ตะลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตะ อิทธิมโตสหัสสนังกุมาโรติโสจะโสปคะสมิติงวนังสหัสพัมมาโลกานังมหาพรหมาภิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสเทเส ทัสสาอิส ลาอาคูปัญจกาวสวัติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวริโต เตจะสัพเพอภิกันเตนิเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปันสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะ คันหัตถะพันหัตถะลาเขนะพันธะมันทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโมมาโวมุจจิถะโกจินัง อิติทัตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสายิปนินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพ ระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุ โกต ทาโสปวุฒา วัตติสังกุตโตอะสะ ยังวเสตัญจะสัพพังอภิญายังวาวิคิตวานะจักขุมาตาโตอามันติยิสัทธาสาวเกสรเนเลเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานัถาภิกขโว เตจะอตัปปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสารนัง วิตาละเคหิปกามุงเนสัง โลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหาภูเตหิ สวกาเตชะเนสุตาติ